ได้จัดงานบุญใหญ่ บุญประจำปี บุญประจำชีวิต คืองานปิดทองฝังลูกนิมิต พร้อมในกันนี้เอง ในวันนี้ ได้จัดพิธี พุทธาภิเษกวัตถุมงคล ที่ระลึกงานบุญฝังลูกนิมิตประจำปี ท่านทั้งหลาย การที่หมู่บ้านบ้านหนึ่ง ชุมชนหนึ่ง หรือวัดหนึ่ง จะจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนี้ หาโอกาสได้ยาก ถือว่าเป็นโชคดีของชาวบ้านเขาราวเทียนทอง ที่หลวงพ่อเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดได้จัดงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต
ก้มเก่ากระหม่อมนบนิ้วแนบน้อมจอมเสียนข้าขอมปะเรียนจิตตั้งเพียรภาวนา ไปคำย่อยอมเสียงแส่ซอมสมัญญาพระเถระเพ่งเพียงฝ่าองค์ท่านครูบาวาชิริน เกจิอาจารย์สถิตสถานสุพรรณบุรีพระผู้เป็นสีมากบารมีธรรมรงศิลป์พระธรรมกุมฝ่ากุมธารากุมแผ่นดินสาธุชนยนยินระบือระบินเกียรติคุณ ปฏิปทาตามศาสนาบลาไล สืบศาสตร์พระไตรพระธรรมวินัยให้สมบูรณ์นำห้อยเบื้องบาทพระโลกนาถองค์เนื้อนาบุญแผ่เมตตาการุณท่านคอยคำจุนหนุนปวงประชา ว่าสาธุเด้อ